ออซี่ไม่เห็นช่วยชิคกี้พายเลยอะ สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยสวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของชิคกี้พายนะคะนี่ค่ะเจ้าเม่นแคระของชิคกี้พายเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวเราเย้ ชิคกี้พายเลือกชื่อแล้วนะคะน้องเม่นแคระตัวนี้นะคะชื่อออกซี่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันตั้งชื่อให้เจ้าเม่นแคระตัวน้อยสำหรับใครนะคะที่ตั้งชื่อแล้วไม่ได้ถูกเลือกก็อย่าเสียใจไปเลยนะคะชิคกี้พายหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามชิคกี้พายกดตรงนี้และใครที่อยากจะคุยกับชิคกี้พายแบบใกล้ชิดนะคะก็สามารถติดตามชิคกี้พายแล้วก็ follow ชิคกี้พายได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ตรงนี้จ้าวันนี้นะคะชิคกี้พายจะมากินซีเรียลกับนมค่ะซีเรียลช็อคโกแลตนะคะเรามีนมจืดด้วยชาใบโต นะคะใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ชิคกี้พายนะคะ จะแกะซีเรียลแล้วนะ โอ้ ชิคกี้พายไม่มีกรรไกรอีกแล้วค่ะ ว้ากระสอบใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวชิคกี้พายจะลองให้ออซซี่กินนะคะออซซี่ right here ว้าวยูฮูยูฮู ว้าวถ้วยนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรค่ะ
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
แต่ Oh my gosh ว้าว มันน่าทานมากเลยอะดูจากข้างบนนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ดูจากที่นี่นะคะมันก็จะแบบว่าสีสันโอเคมากมันไม่ค่อยมีสีสันเยอะเท่ากับเพเบิลนะคะเดี๋ยวชี้ไปขอถ่ายรูปเป็น thumbnail หน่อยนะคะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวกลับมา โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะชิคกี้พายถ่ายรูปเป็น thumbnail เรียบร้อยแล้วนะคะชิคกี้พายพร้อมค่ะแล้วก็ช้อนของชิคกี้พายพร้อมแล้วนะคะโอเค กินแล้วนะ กรอบหวานมากอ่ะ โอ้ค่ะกูค่ะร้านชิคกี้พายเล็กไปหน่อยนะคะ ว้าวทุกคนคะดูนมของชิคกี้พายค่ะสีสวยมากเลยนะคะ ออสซี่กินนมด้วยเดี๋ยวชิคกี้พายเอานมให้ออสซี่นะคะ ออสซี่กินเยอะๆ ทุกคนคะเม่นแคระกินนมแล้วจะเป็นอะไรไหม ถ้าใครที่รู้นะคะ บอกชิคกี้พายใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ Thank you แขกรับเชิญของชิคกี้พายอ่ะมักจะเป็นสัตว์เลี้ยงของชิคกี้พายเองค่ะ ทุกคนนะบางคนนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ให้ชิคกี้พายบอกว่าชิคกี้พายน่ะเป็นสัตว์สงวน ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะย้ายไปอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่แล้วนะคะ เอาสิอร่อยไหมเอาสิมานี่เลย ทุกคนค่ะดูความน่ารักของออกซี่ค่ะ
Wow.
นี่ค่ะทุกคนค่ะดูจากในถ้วยของชิคกี้พายนะคะ ชิคกี้พายว่าเพปเบิลอ่ะอร่อยกว่านะคะ เพราะว่ามันมีสีสันเยอะนะคะ แล้วก็มันออกเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานอ่ะ ตอนนี้นะคะชิคกี้พายรู้สึกว่าหวานมากเลยนะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตจากซีเรียลเนี่ยมันละลายไปกับนมนะคะ ขอดื่มน้ำที่มันซ่าๆนิดนึงนะคะ ทุกคนคะ เดี๋ยวชิคกี้พายจะลองให้น้องออสซี่กินน้ำองุ่นหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องมาดมนะนี้ตลอดเลยอ่ะโอ้ค่ะออสซี่ทางนี้ ออสซี่โอ้เด้ ยำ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 ดื่มนมอีกแล้วออสซี่น้อย ว้าวทุกคนคะปรบมือให้น้องออสซี่หน่อยแล้วแป๊บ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 ดื่มนมเยอะๆอ้าวดื่มนมเยอะๆชี้หมายว่าออสซี่อ่ะจะต้องเป็นเม่นแคระที่ฉลาดที่สุดในโลกชิคกี้พายก็ฉลาดเช่นกัน ทุกคนว่าไงอ่ะ ทุกคนคะดูนี่ค่ะซีเรียลของชิคกี้พายนะคะ หลังจากที่นมมันซึมเข้าไปในซีเรียลแล้วมันจะพองแบบนี้นะคะโอเค ชิคกี้พายต้องรีบกินแล้วแหละ อ้าวมันเริ่มจะเละแล้วนะคะโอเครีบกินรีบกิน ทุกคนคะปกติแล้วอะชิคกี้พายอะชอบกินซีเรียลก่อนนอนนะคะ แล้วก็จะชอบกินกับมะกอกดองแล้วก็แตงกวาดองช่วยให้มันอร่อยมากขึ้นถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปกินดูนะคะ อร่อยอร่อย ทุกคนค่ะชิคกี้พายอะ ชอบอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่าชิคกี้พายคิดว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะมันไม่มีพิษมีภัยกับเรานะคะ แล้วก็อนาคตนะคะชิคกี้พายอยากจะเปิดร้านอาหารให้น้องหมาค่ะทุกคนว่าไงโอเคไหมชิคกี้พายว่าโอเคเลยแหละ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ อันนี้ของชิคกี้พายเละหมดแล้วว่า ออซี่ไม่เห็นช่วยชิคกี้พายเลยอะทุกคนค่ะวันนี้ชิคกี้พายมีความสุขมากๆเลยนะคะชิคกี้พายไม่คาดคิดว่าน้องออสซี่อะจะกินนมกับกินน้ำแฟนต้าได้นะคะว้าวสุดยอด กินไปด้วยดูออสซี่เดินไปเดินมามีความสุขจังเลยอ่ะ ใครนะคะที่อยากจะคุยกับชิคกี้พายอย่าลืมนะชิคกี้พาย Official เท่านั้นนะคะใน Facebook Page ของชิคกี้พายค่ะ ออสซี่นอนแล้ว สงสัยจะอิ่มแล้วก็ง่วงแล้วนะคะ โอ้ทุกคนค่ะชิคกี้พายหมดไปแล้วนะคะว้าวอร่อยมากเลยค่ะแต่ว่าหวานไปหน่อยนะคะชิคกี้พายต้องขอขอบคุณออสซี่แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอนี้นะคะช่วยกันกดไลค์ให้น้องออสซี่ชิคกี้พายขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support แล้วก็คอยอยู่เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้ชิคกี้พายตลอดมานะคะโอเคชิคกี้พายขอพาน้องออสซี่ไปนอนก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะชิคกี้พายรักทุกคนนะคะ บ๊ายบายออสซี่ออสซี่ thank you so much ออสซี่น่ารักมากอ่ะออสซี่